สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่อาเลอไทนะครับ หรือว่าอัลไต ที่เราเคยเรียนตอนเด็กๆอ่ะ ก็จะเห็นว่าบนยอดเขานั้นยังมี หิมะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ แต่ตอนนี้น้ำแข็งเริ่มละลายแล้ว แล้วก็ตรงลำธารในเมืองนี่น้ำไหลแรงมากนะครับ อันนี้จะเป็นเต็นท์โดมที่ คน เฝ้าน่าจะเฝ้างัวที่เขาเลี้ยงไว้นะครับ กำลังกินหญ้าเพลินเลย อุณหภูมิก็ประมาณ 22 องศานะครับ อากาศดีมากเลย แต่รู้สึกว่า มันจะแสบๆหน้าหน่อย ที่เท่าที่อ่านรีวิวมาก็จะมีคนก็บอกว่าที่เนี่ยต้องทาครีมนะครับ เพราะมันจะมีรังสีอุลตราไวโอเลตแรงมาก รังสี UV อะไรพวกนี้ฮะ แต่ผมก็ไม่ได้ทามานะ เดี๋ยวคงขึ้นรถแล้วล่ะ แล้วก็ปิดหน้าปิดตา ครับผม